เสียว แต่แปดสามมาล่างมันออกตัวเดิมจะเสียดายนั่งลุ้นบนเหือแต่เหือแต่เลยเนี่ยแม่ สามสองอะไรนะสามสามสองหรอ ว้ายแม่ โอ้ยสามสอง ถ้าออกศูนย์สามสองนะ สามตัวตรง แม่ อะไรนะ ปิดเลยปิดเลยปิดเลย อุ้ยมือสั่น โอ้ย โอ้ย อุ้ยตายขนลุก ขนแบบ ขนแบบลุกมากแม่ สติสติต้องสติก่อน ล่างไม่ถูก ออกตัวเดิมแปดสามคิดว่าไม่รอดแล้ว มันเออมันไม่ดูแล้วเมื่อคืนอ่ะแม่ เมื่อคืนคนดูสามหมื่น สี่หมื่น เลขธูป ศูนย์สามสอง อาดีใจด้วยจ้ะ อุ้ยตายแล้วฉันขนลุกฉันฉันไม่คิดว่ามันจะมาแล้วอะก็คือแบบ ฉันคิดว่างวดเนี้ยงวดนี้คือเขาล็อกแบบล็อกแบบ จบอะก็คือเธอคิดดูเหอะล่างมันออกแปดสามอะ ซึ่งงวดที่แล้วมันก็ออกแปดสามแล้วคิดว่าบนน่ะพูดตรงๆเลย ไม่รู้ว่าจะออกอะไรเลยเดาไม่ถูกเลยไม่คิดว่าจะมาด้วยแหละเพราะว่าแปดอะงวดนี้เราให้แปด เจ๊ฟองเบียร์ให้แปดถูกไหม คุณแม่ โอ้ยตายไม่คิดไม่คิดไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเมื่อคืนแบบ เนี่ยเมื่อคืนคนดูสี่หมื่นนะคุณแม่เลขทูบศูนย์สามสอง อ่ะใครได้ทุกคน อุ้ยตายฉันขนลุกมากเลยอ่ะฉันไม่ไม่คิดไงคือแบบ คือล่างออกแปดสามไปแล้วแล้วหนูไม่คิดเลยว่าบนมันจะแบบว่า มันจะมาแล้วอ่ะก็คืองวดนี้หนูให้แปดถูกไหม เออให้แปด แล้วก็ไม่มีเจาะด้วยแปดสามมันเป็นตัวเดิมของงวดที่แล้ว เอองวดที่แล้วเขาก็ออกแปดสามงวดนี้ออกแปดสามล่างแล้วคิดว่าบนน่ะไม่รู้เดาไม่ถูกเลยว่าบนจะออกอะไร บนสามสอง บูชาธูปมาสองงวดแล้วค่ะแม่ปังมากอุ้ยตาย ป้าก็พูดไว้บอกว่าถ้ามาเลขธูปอ่ะ ก็คือไฟเนี้ยติดยันวันยันวันที่สิบสิบเอ็ดเลย ฟันแปดแล้วก็บนสามสองปังไม่ไหวแม่ คือเนี่ย เนาะ โอ้ยตายฉันพูดไม่ถูก ตื้นตันและแอบขนลุกเบาๆเลยอ่ะ ก็เมื่อคืนยังนั่งพูดอยู่นะว่าองค์พ่อ อ่ะถ้างวดเนี้ย เนาะ สามศูนย์สามสอง เออศูนย์สองก็ได้อะ ถ้าออกเลขทูบก็คือตั้งใจไว้ว่าจะจัดงานยันวันยันวันที่สิบ อ่า ให้หนูไปดูอ่าดูตู้หน่อยดิไป ถ้าดูหนูดูดูตู้หน่อยทางนี้สามสามสองจริงๆเลขทูบเราก็ลงให้เมื่อคืนไปตั้งแต่กี่โมงกี่ยามแล้วนะเธอ ฉันขนลุกมากเลยอ่ะฉันไม่คิดไม่ฝัน แล้วเธอดูกลุ่มความที่แบบว่าอะ คือกลุ่มแตกมากเลยนะตอนเนี้ย ขอบคุณดาวด้วยนะจ๊ะ สามสามสอง แปดสามอุ้ยงวดนี้แบบเขาฉลองแบบ ฉลองเลขสามหรือไงเนี่ยดูกลุ่มแตกเลยแม่จ๋า หนูว่าให้แปดแต่ไม่แต่ไม่ได้มีเจาะแปดสามเพราะว่าไม่คิดว่าจะออกตัวเดิมแล้วเมื่อคืนดูเลขทูบแม่ สามสองนะเกือบแตกสามตัวเลยอ่ะ ใช่ถ้าออกศูนย์สามสองนี่คือสามตัวตรงเลยนะเธอ อุ้ย <coughs> อุ้ยตายแล้ว ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วว่า ไม่คิดว่าจะมาแล้วคือร่างมันออกตัวเดิมแล้วคือคิดว่าบนเนี่ยน่าจะไปแบบ ไปไหนก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบงวดเนี่ยโอ้โหเนาะ คือร่างออกเราก็ทำใจแล้วว่าว่าแปดสามมันเป็นตัวเดิมของงวดที่แล้วว่า ไม่คิดเลยว่าบนก็คือแปดหนูว่าให้แปดแล้วแปดมันมาแล้วไงแม่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะมาอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเออทูบมันจะมาแล้วอะไรมันจะมาแล้ว เลขทูบมาอีก เกือบสามตัวเลยนะ โธ่ เหมือนฉันฝันเลยตอนเนี้ยฉันนั่งฉันยังนั่งแบบก่อนนอนเมื่อคืนฉันยังนั่งพูดอยู่ว่าถ้ามานะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจัดงานถึงวันที่สิบเลย เออซึ่งวันเนี้ย เออยังไงก็เดี๋ยวรอดูช่างเชิงอ่าทีมไฟทีมเฟยเขามาจะมาเก็บไฟแล้ว เออบอกหนูขอก่อนหนูขอเย็นนี้ก่อน เออถ้าเย็นนี้หนูปัง หนูติดไฟให้องค์พ่อยันวันที่สิบเลยแล้วจัดงานด้วย เนาะอุ้ยตายแล้วแม่ปรับปลื้มมาก ตายฉัน ฉันขนลุก อันเนี้ย ก็คือติดฟืนติดไฟก็คือ ติดไฟแล้วเมื่อเมื่อวานอ่ะเมื่อเช้าช่างเขามาไอ ช่างไฟเนี่ยเขามาแล้วเขาจะมาเก็บไฟ บอกเขาไปบอกว่าเออยังไม่ต้องเก็บค่ะช่างเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเย็นนี้ก่อน เออ เมื่อคืนพูดไว้อะถ้าวันนี้มานะ หนูติดให้เย็นวันที่สิบเลย โอ้ตายแล้วชุดโขนต้องเข้าแล้วแหละ เออ ฮะส่งยัง คือเตรียมติดต่อแบบ อ่ะไปดูหน่อยเออคือคือแบบว่าคือเตรียมติดต่อ อ่าไม่ว่าจะเป็นการแสดงระบำอินเดียแล้วก็การแสดงอ่าลำชุดโขนให้กับพ่อแก่คือเตรียมไว้แล้วเตรียมช่องทางว่าเออถ้าเย็นนี้เราเราปังนะเธอติดต่อเลยแล้วไม่น่าเชื่อคนรู้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งไปทางน้อยหน่าได้ไหมคะ ทาง โอ้ตายแล้วแม่ขนลุก ใช่ค่ะ อ่ะทางนี้เขายังไม่ไม่ยังยังไม่แจ้งหมายเลขบัญชีมาเลยอะค่ะ อ๋ออะค่ะโอเค ไปตัดสีได้จะไปตัดทำไมแล้วโอ้โหตรงๆขนาดนั้นนะ อ่ะโอนให้หน่อย
รหัสรหัส ปาไปถ่ายรูป
อ่ะสุดยอดมาก <gasps> ไม่ตายแม่ ฉันขนลุกนะโถฉันไม่คิดเลยอะ ทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่น ขอบคุณสามสองเจ ขึ้นเงินได้ไหมเนี่ยสามสองเนี่ยลอตเตอรี่ แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะ